ที่นำ ขอพระเจ้าที่พระเจ้าเลือกสรรไว้ก่อนพระองค์ทรงสร้างโลก ให้เป็นที่สำแดงพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้ามีพระคริสตจักร พระเยซูคริสต์ทรงรักคริสตจักรทรงยอมตายเพื่อคริสตจักรขอพระเจ้าที่พระยอมตายต่อความปรารถนาฝ่ายสารพัดอย่างที่ไม่อยู่ในน้ำพระเจ้า และอยากจะอยู่เพื่อพระเจ้าขอพระเจ้าจริงๆขอพระสวดหนุนจิตชูใจ ยอมรับด้วยฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์สม่ำเสมอ
ขอ เอ็ม ซี เอนะครับ
เพื่อเป็นพ่อพระพร
เอ็ม ซี เอทุกท่านมาเลยนะครับ
และมีสติปัญญาตามพระคัมภีร์สอน
อาจารย์นพคุณ
ใช้ความสติปัญญาขอจากพระเจ้าและพระเจ้าจะได้ให้
เอ็มซีเอทุกคนช่วยเพื่อมาข้างหน้าเลยครับเพื่อจะเข้าที่ได้
เพราะข้าแต่พระบิดาเราไม่มีอะไรจะให้เพียงแต่ให้เข้าก้าวหน้าในวันที่เขาเริ่มต้นพระองค์สัญญาว่าพระองค์ทรงเริ่มต้นการดีในชีวิตของเราพระองค์จะทรงนำมาทำไปถึงที่สุด
เอ็มซี เอมาเลยครับ
ฝากเขาไว้เรื่องฝากของพระองค์ในคริสตจักรด้วย ในการเป็นน้ำแรงใจในการและเลียนแบบอย่างในประเทศไทย
เริ่มต้นตรงนี้นะครับ
ว่า ผู้
ฟังชื่อนะครับนพคุณภักดีปรีชาชานนท์
ที่ทุ่มเทเพื่อคริสตจักรในประเทศไทยและเป็นแบบอย่างหายาก
นพคุณเริ่มต้นที่หนึ่ง
ขอพระองค์อวยพรอนาคตด้วยการครอบครัวฝากเขาไว้เรื่องฝากของพระองค์
นพคุณ
ป้องกันโรคภัยไข้เจ็บร้ายกาจอุบัติเหตุร้ายแรงโดยพระนามพระเยซูคริสต์สรรเสริญพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ภักดี ปรีชาชานนท์ภักดี